สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะผมวันนี้เราก็มาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะผมในวันที่ 13 เดือน 12 กันนั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมใครที่อยากจะสนับสนุนนะผมกาวคริปโต /join ตรงนี้ได้เลยนะครับผมผมรีบตื่นขึ้นมาหัวเหอสระผมยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น เพื่อมาอัปเดตให้ทันสถานการณ์นั่นเองนะครับผมโอเคก็ เหนื่อยนะครับผม โอเค แล้วทีนี้นะผมใครที่หาแพลตฟอร์มเทรดหา เครื่องมือในการทำกำไรก็ไปนี่เลยนะครับผม OKX ครบจบในที่เดียว ซื้อคริปโตทำ DeFi Copy Trade AI Bot Trading P2P ทดลองเทรดก็ได้ รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิป รับสิทธิพิเศษและกิจกรรมมากมาย อย่าลืมไปสมัครกันไว้นะครับ ทั้งหมดก็จะอยู่ใน description หรือใต้คำอธิบายกันนั่นเองนะผมอ้าวโอเค เมื่อวันก่อนเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับผมมัน มีสิ่งที่เรียกว่า CME Gap ใช่ คือ CME Gap เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในฟิวเจอร์นั่นเองนะผม ซึ่ง ฟิวเจอร์แล้ว ETF ด้วยนะ ซึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือว่าเวลามันปิดตลาดไปใช่ป่ะ แล้วพอมันเปิดตลาดหรือมีอะไรที่มันกระชากแรงๆอะไรพวกนี้นะผมราคากระชากแรงๆเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า gap ตรงนี้เกิดขึ้น นี่นะครับผม เราเชื่อแล้วว่า gap <laughs> มันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้ตลาดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมก็คือว่ามันจะต้องย้อนกลับมาเติมนั่นเองนะผมเติมตรงนี้ใช่ไหม วันก่อน 2 วันที่แล้วเนี่ยมันเกิดมาพุ่งเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้ปัญหาของมันก็คือว่ามันยังไม่ได้รับการย่อเลยถูกไหมนี่สัญญาณแบบนี้เนี่ยผมแล้วก็มันเป็น divergence แบบ bearish ด้วยนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้ ก็ บ่งบอกได้ว่ามันก็จะร่วงอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันจนกระทั่ง ราคาเนี่ยมันพุ่งต่อมันพุ่งต่อเสร็จแล้วเกิด gap ที่เราได้เห็นกันณปัจจุบันตรงนี้นะผมแล้ว CME Gap เนี่ย พอเมื่อตลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นว่าเฮ้ยไม่มีแนวรับลงมาอะไรแล้ว ทีนี้นะครับผมไอ้เจ้าตรงเนี้ยมันจะลงมาเติมออเดอร์ที่มันขาดไว้แถวๆบริเวณเนี้ยนะครับผมลงมาปรึ๊ดนี่ไงลงมาก็อย่างที่เห็นก็คือมันก็ลงมาชัดเจนเลย <laughs> โอเคผมก็มองว่าตรงนี้นะผมมันได้รับการเติมเรียบร้อยแล้วนะผมมันก็เคยได้รับการเติมมาหลายรอบแล้วแต่ว่าอันเนี้ยอย่างอันนี้ใช่ป่ะขายเสร็จปุ๊บร่วงมามีการ pull back กลับมาเติมใช่ป่ะแล้วก็ปุ๊บแล้วอันนี้ขึ้น อันนี้ก็ปกติของมันนะครับผมแก๊ป ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะแบบ gap เล็กๆ gap เล็กๆอะไรอย่างนี้นะเห็นนะ gap เล็กๆอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ไอ้เจ้าตรงนี้นะผมถ้ามองกันไปว่ามันเป็นแนวรับได้ไหมมันก็เป็นแนวรับได้เหมือนกันนะผมแนวรับแนวต้านเนาะ ในบริเวณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคดู time frame 1ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่มันกระชากลงมาแรงๆแบบนี้นะผมมาเปิดมางี้เลยฮะเปิดมาพอไม่มีออเดอร์ปุ๊บลงมาเติมปื้ดงี้เลยมาเติมแถวๆนี้ก็แปลว่าตรงนี้ลงมาได้รับการเติมเรียบร้อยโอเคมีการลงมาเติมอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับผมแล้วก็มีการ sideway กรอบแบบนี้ดูท่าทางรูปร่างแบบนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเป็นการสามเหลี่ยมเลือกทางนั่นเองนะครับผมแต่ผมมองว่าตรงนี้เขาน่าจะ เดี๋ยวเรา ย่อๆแถวๆเนี้ย แล้ว มีปุ๊บนะเราอาจจะเด้งพุ่งต่อก็ได้นะครับผมสำหรับ บิตคอยน์ในวันนี้เนาะเรามาดู dominance กันนะผม dominance ในช่วงเวลา1วัน 2-3 วันที่ผ่านมานี้เกิดbearish divergence ในเจ้าตัว dominance ด้วยนะครับผมก็ส่งสัญญาณว่า อิทธิพลของ Bitcoin เนี่ยจะน้อยลงนั่นเองแล้วเรามาดูทางด้านของ USDT .D นะครับผมก็อันนี้ stablecoin เนี่ยเราจะเห็นว่า มันร่วงลงมาใช่ไหมเสร็จแล้วทีนี้มีการ pullback เกิดขึ้นมีการ pullback เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วทีนี้มันจะไปทางไหนต่อมันก็อยู่ที่ข่าวแล้วแหละนะเพราะว่าไอ้เจ้าข่าวเนี่ยมันทำให้เจ้าตัวของ stablecoin หรือว่า USD เนี่ยUSD เลยนะเงินน่ะ เงินที่เป็นเงิน fiat นะครับผมมีการแข็งค่าขึ้นหรืออ่อนค่าลงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันแข็งค่าขึ้นเนี่ยคนก็อาจจะถอนออกจากตลาดแล้วก็มาเก็บ ในระยะสั้นๆแทนนะครับผมเมื่อเงินมันเริ่มเฟ้ออะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับผมเขาก็จะกลับมาอยู่ในสินทรัพย์นั่นเองนะ โอเคลูกพ่อกาล่า <laughs> let's go let's go ได้ยัง let's go ได้ยังโอเคถ้าเกิดว่าเรามองว่าตรงนี้นะผมเป็นแนวรับแนวหนึ่งนะ ก็ได้อยู่นะครับผมเพราะว่าลงมาเสร็จปุ๊บใช่ป่ะลงมาเทสตรงนี้ปุ๊บนะเราก็เด้งขึ้นต่อถ้าไอ้เจ้าตัวของ Bitcoin เนี่ยเป็นใจด้วยนะครับผมกราฟเนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆกันนะ รูปร่างจะคล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ย Bitcoin น่าจะ มีความแรงมากกว่านั่นเองเนาะ เพราะว่าตาม dominance เนี่ยมันก็ยังเกิน50อยู่แต่ไอเนี่ย เดี๋ยวอีกสักเฮือกหนึ่งถ้าเฮือกใหญ่ๆตรงนี้นะผมก็จะอาจจะไปถึง 0.05 เลยก็ว่าได้นะผมถ้าเฮือกเนี้ยพุ่งไปนะครับผม โอเค เรามาดู ARB กันบ้างนะผม ARB เนี่ยอย่างที่ผมพูดไว้นะครับผมก็คือว่าเฮ้ยมันจะพุ่งแล้วมันจะพุ่งแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้นะครับผมมันเป็น cup and handle handle ตรงนี้จริงๆอ่ะมันจะพุ่งไปตั้งแต่แรกแล้วแหละ แต่ว่ารถพ่อป่าคว่ำ <laughs> รถพ่อป่าคว่ำคือเจ้าบิตคอยถูกดึงลงมาข้างล่างจนแบบเส้นนี้นะครับผม แล้วใครได้เส้นนี้ไปนะ โอ้โห มันคงแบบยิ้มแฉ่มเลยนะครับผมเนี่ยก็เป็นการกระชากของตลาดเฉยๆนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับผม ถ้าสังเกตดูใน time frame 1 วันเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเบรกแนวต้านมาตรงนี้แล้วนะครับผมก็หัวตรงนี้กับหัวตรงนี้เบรกขึ้นมาปุ๊บใช่ป่ะแล้วมีการ test อีกนะสักวันหนึ่งอะถ้าสักวันหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยทาง time frame 4 ชั่วโมง สัก2 1 ชั่วโมงอะไรเงี้ย อยู่แถวๆนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็มีการพุ่งขึ้นไปถึง 1.3 ได้ และทะลุขึ้นไปนะครับผม ก็จะไปถึง 1.7 เลยนะครับผม นี่ประมาณนี้นะผมสำหรับ ARB เนาะคือมันจะมีคนที่กลัวกับคนที่เชื่อผมนะ <laughs> โอเค ต่อไปเป็นเทียนะผมเทียนี่ก็โอ้ยหวานเจี๊ยบเลยนะผมตั้งแต่ กราฟที่ผมบอกว่าตรงนี้มาใช่ป่ะพุ่งขึ้นไป ตอนนี้ถึง 13 เรียบร้อยนะครับผมถึง 13นี่ถึง 13 ตรงนี้นะครับผม ซึ่งตรงกับฟิโบนัชชีเลยนะครับผมฟิโบนัชชีแล้วถ้าเกิดว่าเราวัดใหม่จากตรงนี้จะไม่ใช่อันนี้ อันนี้นะฮะอันนี้นี่ อันนี้ขึ้นไปลงมา test ตรงนี้ อ่ะ ถามว่า 13.8 มีโอกาสไหมก็คือ 14 มีถึงไหมก็โอกาสก็จะมีอยู่นะครับผมแต่ว่าการย่อเนี่ยมันจะต้องมีก่อนแน่นอนนะครับผมคือช่วงเนี้ยมันจะคล้ายๆกับช่วงนี้เลยนี่ช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามันทำตัวช่วงนี้ได้ทำแบบนี้ได้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ วิ่งอยู่เหมือนกันนะครับผมเซเลเทียเนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะผมก็15ได้เต็มที่อะเนาะ15นี่ก็ FOMO แล้วแหละ มันต้องมีการพักตัวบ้างนะครับผมถ้าเกิดว่ามันขึ้นเป็น parabolic อย่างเงี้ยอันนี้อันตรายนะครับผมถ้าเกิดว่ามันขึ้น parabolic อย่างเงี้ยใน รอบหน้าเนี่ยอาจจะไม่ขึ้นก็ได้ นะอันนี้ รอดูสถานการณ์กันก่อนนะครับผม ส่วนเรื่องของIMX นะครับผมอันนี้ท่านสมาชิกในกลุ่มกาวคริปโตนะครับผมในไลน์กลุ่มนะครับผมอันมีไลน์กลุ่มทุกคนก็บอกแล้วอย่างนี้นะครับผม IMX เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม IMX เนี่ยถ้าเกิดว่าดูจากทรงกราฟดูแล้วนะครับผมช่วงนี้ ควรที่จะพักตัวนิดนึงเนาะแต่ว่า RSI ต่ำมากเลยในช่วง1 time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดูสักประมาณนักโอ้ เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้ว เห็นนะเห็นอะไรยัง ตรงนี้ผ่านไปแล้วนะครับผม เหลือแนวต้านอีกแนวหนึ่งก็คือแนวนี้แนวนี้ แนวที่มันเจออยู่ตอนนี้นะครับผมโอเค เอาหัวนี้แล้วกัน โอเค นี่ก็ นี่แนวต้านตรงนี้นะผมมีการกระชอกออกนิดนึงเนาะก็ รอดูกัน เนี่ยเพราะว่าไอ้ตรงนี้นะผมอาจจะต้องพักตัวก็ได้ อาจจะเป็นแบบเหมือนบิตคอยอะเนาะบิตคอยแบบแม่งขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงมา <laughs> เติม gap ตรงนี้ก็ได้อันนี้ก็อาจเป็นไปได้นะเป็นไปได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยมันก็ เนี่ยดูทรงเนี่ยเหมือนบิตคอยปะล่ะเหมือนบิตคอยปะล่ะ บิตคอยก่อนหน้านี้ก็เป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยทรงเดียวกันเลยเป๊ะเลยเนี่ยเป๊ะเลยเนี่ย ก็อาจจะเป็นรูปนี้ก็ได้เนาะ รอ test ก่อน โอเค ก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะครับผมส่วนเรื่องของเหรียญไทยอะไรพวกนี้นะผมมองว่าผมยังจะไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า volume มันต่ำมากนะ กว่ามันจะไป list เหรียญที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ เสียเวลาเนาะแต่ถ้าเกิดเราซื้อเก็บไว้อะมันก็อุ่นใจอะใช่ไหม แล้วก็ฝาก OKX ด้วยนะกันนะครับผมถ้ามีเครื่องมืออะไรใหม่ๆ อยากให้สอนนะผมก็คอมเมนต์เข้ามาหรือว่าคุยในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับผมคือเครื่องมือเยอะมากเลยทีเดียวนะสำหรับในการทำกำไรรอบนี้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บขอได้กำไรด้วยนะครับผมรอบนี้